ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องดร.เส่ง Amulet นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงวัตถุมงคลนะครับเสาร์5ปี 2560 เป็นวัตถุมงคลเดียวกันกับวาระมีดเสาร์5ปี 2560 เนื่องจากว่ามีดนะครับ ปี 2560 เนี่ยก็มีจำนวนไม่มากนะครับแต่ว่าก็ยังมีวัตถุมงคลอื่นๆอีกนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านอยากให้นำมาลงมาชมกันนะครับสำหรับ3องค์นี้นะครับเป็น1นะครับเป็น3องค์นะครับ1ในวาระเสาร์5นะครับที่ปลุกเสกวันเสาร์5วันที่1เมษายน 2560 นะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากบูชาก็ติดต่อผมได้เลยนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดไว้นะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าวัตถุมงคลนะครับเสาร์5ปี 2560 เนี่ยนอกจากมีดนะครับแล้วมีอะไรอีกนะครับอย่างองค์นี้นะครับเป็นรูปเหมือนหล่อนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับของเรานั่นเองนะครับเป็นรูปหล่อรูปเหมือนหล่อเนื้อทองระฆังนะครับก็จะมีตัวนะตรงนี้ด้านหน้านะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับแบบนี้ ปัจจุบันหายากมากนะครับเพราะว่าหลายๆองค์เนี่ยนำไปไว้ที่ใต้ฐานพระบูชานะครับก็จะมีจำนวนไม่มากนะครับก็ 1,000 องค์กับลูกศิษย์ลูกหาทุกวันนี้ของหลวงพ่อเนี่ยเยอะมากๆแทบจะ โอ้โหแค่เป็น ส่วนเล็กๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะนะครับเขียนคำว่า 95 แล้วก็นี่ฮะด้านหลังข้างใต้ฐานหลวงพ่อนะครับวัดทานทหาร นะครับเสา5รุ่นนี้จัดสร้างเพียงแค่ นะครับ รายการนี้จัดสร้างเพียงแค่ 1,000 องค์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักสอบถามได้นะครับ ด้านล่างนะครับใต้ฐานนะครับนี่ฮะ จะตอกนี่ครับโค้ดแบบนี้เป็นโค้ดตัวพระนะครับก็จะตอกโค้ดตัวนี้ใช้ตอกวัตถุมงคลอีก หลายรายการเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นโค้ดที่น่าจดจำนะครับว่าถ้าเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยนะครับถ้ามีตัวนี้แสดงว่าชัดเจนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ นะครับอันนี้มีแบ่งนะครับมีแบ่งให้บูชานะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจบอกได้นะครับ อันนี้ต่อมานะครับ เหรียญหล่ออัลปาก้านะครับเหรียญหล่ออัลปาก้านะครับ เสาห้านะครับเป็นเสมาหล่อนะครับเนื้ออัลปาก้า นะครับข้างหลังเนี่ยครับเป็นยันพุทธซ้อนนะครับเขียนว่าวัดทานทหาร เหรียญหล่อแบบนี้นะครับค่อนข้างจะ มีไม่มากแล้วนะครับก็เป็นจัดสร้างก็ 1,000 องค์เท่ากับ รูปเหมือนปั๊มเนื้อทองระฆังนะครับก็ถือว่าหายากแล้วนะครับเขียนว่าเสาห้าตรงนี้ นะครับด้านล่างก็เขียนว่าหลวงพ่อพัดถือว่าเป็นเสมานะครับเสมาเสาห้านั่นเองนะครับแบบนี้ ข้างบนนี่เขียนคำว่าณชาลีติ นะครับ เนี่ยฮะ ครับก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับจัดสร้าง 1,000 องค์ เพื่อนๆพี่ใดสนใจนะครับสามารถสอบถามได้นะครับ รายการต่อมานะครับถือว่าเป็นอีกรายการหนึ่งที่มีความหายากนะครับเรียกว่า รูปเหมือนหล่อห่มคลุมนะครับก็ เนี่ยฮะ อันนี้อยู่ในกรอบก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับมีเกศาจีวรชานหมากนะครับติดไว้นะครับใส่ไว้ด้านในไม่ได้ติดนะครับ ลอยๆอยู่นะครับด้านหน้านะครับเขียนว่าหลวงปู่พัดนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดห้วยด้วนนะครับแบบนี้ นะครับรายการนี้สร้างน้อยนะครับจัดสร้างเพียงแค่300องค์แล้วก็มีของกรรมการอีกประมาณ9องค์นะครับก็จะประมาณ309องค์แต่ในใบรายการเนี่ยเขียนไว้ว่า300องค์แต่จริงๆมีในส่วนของกรรมการด้วยนะครับด้านล่าง นะครับใต้ฐานนะครับก็จะ run number ครับแบบนี้ นี่แล้วก็ต่อโค้ด นะครับต่อโค้ดตัวพระเหมือนกันนะครับเหมือนรูปหล่อเนื้อทองระฆังนะครับแบบนี้ องค์นี้หมายเลข271นะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดตัวพระเหมือนกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมหามุมแสงนิดนึงแล้วก็จะมีรอยจานแบบนี้ฮะ เนี่ยครับรอยจานแบบนี้ นะครับ นี่ครับเลข271โค้ดตัวพระแบบนี้นะครับ ก็มีจำนวนน้อยนะครับแบบนี้มีแค่ประมาณ300องค์นะครับในส่วนของห่มคลุมนะครับอันนี้ก็ นะครับเป็น วัตถุมงคล นะครับของหลวงพ่อนะครับก็คือเสาห้าปี 2560 นะครับ3รายการนี้นะครับแบ่งบูชานะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ